ดวงของท่านได้เปิดแล้ว วาสนาของเศรษฐีผู้มีบุญ ใครก็ตามที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามาเจอกับคลิปนี้ คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน แต่เป็นเพราะบุญวาสนาของท่านแท้ๆ ที่ได้นำพาให้มาพบ ให้มาเจอกับคลิปวิดีโอนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการน้อมรับคำทำนายนี้ ให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน ขอให้ท่านจงฟังคลิปนี้ให้จบ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เปิดนิมิตของคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ บุพกรรมดีเก่าของตัวท่านนั้น ในอดีตชาติ เป็นผู้ที่กตัญญูกตเวที ที่เคยสร้างบุญ เพื่อบำรุงพระพุทธศาสนา จึงทำให้กองบุญของตัวท่านนั้น จะได้เป็นกองบุญของผู้ที่มีวาสนาดี ที่จะได้เป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงของท่านในปีนี้ เหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษา จะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐี ต่อจากนี้ชีวิตของท่านจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่เฉลียวฉลาด กล้าได้กล้าเสีย ฉลาดจนน่ากลัว และดวงชะตาของท่านนั้น เป็นช่วงที่ดวงเปิด ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรือง ดวงชะตาของท่านต่อจากนี้ จะพลิกผัน จากดวงร้ายก็จะกลายเป็นดวงดี จะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ดวงชะตาชีวิตของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ในปีพ.ศ. 2568 ความจนกำลังจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาแทนที่ ดวงชะตาชีวิตของตัวท่าน ถึงคราวพลิกเปลี่ยน เงินแสนเงินล้านจะหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะกลายเป็นเงินเป็นทอง เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ตำราที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีความแม่นยำสูง ตามที่โบราณได้กล่าวเอาไว้ว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่ดวงดีมาตั้งแต่เกิด ทำอะไรก็มีแววที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนทั่วไป เพราะว่าเนื่องจากคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีบุญวาสนา เป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจา ใครก็ตามที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน แต่เป็นเพราะบุญบารมีของตัวท่าน ที่จะได้เป็นเศรษฐีเงินล้าน เพราะฉะนั้น เพื่อเป็นการเปิดพลังงานแห่งบุญ เป็นการน้อมรับคำทำนายนี้ ขอให้พิมพ์ใต้คอมเมนต์เอาไว้เลยว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ อยู่ในคลื่นแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย แล้วสิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านอย่างแน่นอน สุดขนลุก เปิดดวงชะตาคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ทางครูบาอาจารย์ เกจิหลายสำนัก ต่างได้ทักทำนายและนิมิตเห็นแล้วว่า ดวงชะตาวาสนาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ถึงเกณฑ์แล้ว ที่จะได้พบกับชีวิตใหม่ ในเดือนนี้ ชีวิตของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ตามพระเกจิพ่อหมอแม่หมอ ได้กล่าวเอาไว้ว่า ดวงชะตาบารมีของตัวท่านนั้น จะมีการพลิกผันจากชีวิตของท่านที่เคยติดขัดขัดสน ทำมาค้าขายก็ไม่เห็นผลกำไร แต่นับจากนี้ไป ชีวิตของท่านจะพลิกเปลี่ยน ไม่ว่าท่านจะลงมือทำสิ่งใด ชีวิตของท่านก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ตามตำราโบราณและพระเกจิได้ทำนายถึงดวงชะตา และวาสนาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือว่า ดวงชะตาจะมีการเคลื่อนย้าย และจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งท่านได้สื่อถึงว่า ชีวิตทางด้านการเงินของท่านนั้น จะมีการเปลี่ยนไปอย่างมาก และการเงินของท่านนั้นกำลังจะดีขึ้น จนเปลี่ยนชีวิตของท่านเลยก็ว่าได้ การเงิน การงานจะพุ่งสูงอย่างมาก เพราะราศีของท่านได้เคลื่อนย้าย เข้าไปถึงดวงแห่งโภคทรัพย์ ดวงแห่งเงินทอง เพราะฉะนั้น เงินทองจึงเข้ามาหาในชีวิตของท่าน ไม่ว่าท่านจะทำมาค้าขาย ทำอาชีพอะไร หรือธุรกิจส่วนตัว ดวงชะตาวาสนาการเงินของท่านนั้น ถือว่าดีอย่างมาก และอีกประการหนึ่ง ท่านมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ หากว่าท่านฝันดีฝันแปลก ก็อย่าได้พลาด ที่จะลองเสี่ยงโชคดูกับเขาบ้าง เพราะท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ ท่านอาจจะถูกหวยรางวัลใหญ่ เงินล้านก็จะหล่นทับแบบไม่ทันตั้งตัวก็เป็นได้ เพราะดวงชะตาวาสนาการเงินของท่านในช่วงนี้ จะเป็นไปได้สูงมาก ที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ เพราะดวงชะตาของท่านนั้น หมอดูชื่อดังและเกจิทั้งหลาย ได้ทำนายตรงกันว่า ท่านจะหมดทุกข์หมดโศก สิ่งเลวร้ายที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตกำลังจะหมดสิ้นไป ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความกังวลในใจเรื่องต่างๆ จะถูกแทนที่ด้วยความสุข ความมั่งคั่ง และความสำเร็จ ชีวิตการเงินของท่านในช่วงนี้ จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด หากก่อนหน้านี้ตัวท่าน เคยพบเจอกับปัญหาหนี้สิน หรือรายได้ไม่พอใช้ ในช่วงนี้ คือเวลาที่ดวงการเงินของท่านจะคล่องตัวมากที่สุด จะมีเงินทองไหลมาเทมา มีกินมีใช้แบบไม่ขาดมือ โอกาสได้รับโชคก้อนใหญ่ หรือเงินจากแหล่งที่ไม่คาดฝันจะมีสูงมาก และยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์สินเพิ่มพูน หรือสร้างความมั่งคั่งจากการลงทุนและการทำงาน ในช่วงนี้ ท่านจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านของชีวิต หากที่ผ่านมาท่านเจอกับปัญหาและอุปสรรค หรือความไม่สบายใจ ทุกอย่างก็จะคลี่คลาย การทำงานที่เคยติดขัด ก็จะกลับมาราบรื่น งานที่เคยหนักหนา และไม่ประสบความสำเร็จ กลับกลายเป็นผลงานที่โดดเด่น และได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ อีกทั้งยังมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มงานใหม่ หรือโครงการที่นำมาซึ่งความสำเร็จ และผลกำไรที่มากมาย ในช่วงนี้ ถือเป็นจังหวะทองของท่าน ดวงโชคลาภและความสำเร็จจะโดดเด่นเป็นพิเศษ สิ่งที่เคยคิดเคยหวังไว้อย่างเช่น การเลื่อนตำแหน่ง การขยับขยายธุรกิจ หรือการได้รับรางวัลใหญ่ จะสำเร็จดั่งใจปรารถนา ขอให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จงหมั่นทำบุญเสริมดวงชะตาอย่างเช่น การถวายสังฆทาน การทำบุญด้วยการบริจาคช่วยเหลือผู้ยากไร้ หรือการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งเหล่านี้จะช่วยส่งเสริมพลังบวกในชีวิต เพิ่มความมั่งคั่ง และความสุข ดวงชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ในช่วงนี้ เรียกได้ว่า รุ่งเรืองขีดสุด ทุกอย่างที่เคยเป็นอุปสรรคกำลังจะหมดสิ้นไป ความสุขความสำเร็จจะเข้ามาทดแทน ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดในช่วงนี้ ก็จะได้รับผลที่ดี เตรียมตัวรับชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความสุข และความมั่งคั่งกันได้เลย เปิดดวงเศรษฐี ดาวพฤหัสบดีหนุนดวงชะตา คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ดวงการเงินพุ่งแรง ความร่ำรวยจะเข้ามาเยือนสำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ช่วงเวลานี้ ถือเป็นช่วงที่ดวงชะตาโดดเด่นที่สุด โดยเฉพาะในด้านของการเงิน ดาวพฤหัสบดีโคจรมาเสริมดวง จะช่วยผลักดันให้การเงินของท่านรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดด เงินทองที่เคยติดขัด หรือหมุนเงินไม่ทัน ก็จะกลับมาคล่องตัวอย่างน่าเหลือเชื่อ ทุกช่องทางการเงิน จะเปิดกว้างพร้อมรับทรัพย์แบบไม่หยุดยั้ง ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งปัญญาและความสำเร็จ กำลังจะส่งพลังหนุนดวงชะตา ทำให้การเงินของท่านนั้น พุ่งสู่ความมั่งคั่ง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือในช่วงนี้ จะมีโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ดวงชะตาของท่าน จะไม่ได้โดดเด่นแค่เรื่องของโชคลาภเท่านั้น แต่การเงินของท่าน การงานของท่าน ก็จะประสบความสำเร็จ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับมอบหมายงานใหม่ที่ดีกว่าเดิม ที่จะสามารถเพิ่มรายได้ให้ตัวท่านอย่างต่อเนื่อง หากท่านเป็นเจ้าของธุรกิจ ในช่วงนี้ ถือเป็นจังหวะนาทีทอง ที่ธุรกิจของท่านจะขยับขยาย และสร้างผลกำไรมหาศาล เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้ง หากก่อนหน้านี้ ท่านเคยมีปัญหาทางด้านของการเงินอย่างเช่น มีหนี้มีสิน หรือรายได้ไม่เพียงพอ ช่วงนี้ ปัญหาเหล่านั้นก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ดาวพฤหัสบดี จะช่วยปลดล็อกอุปสรรค มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ดาวพฤหัสบดีหนุนดวงในช่วงนี้ จะช่วยให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มีดวงชะตาที่โดดเด่น โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน ความมั่งคั่ง และโชคลาภ จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง การงานจะสำเร็จลุร่วง เตรียมตัวรับชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความสุขความสำเร็จ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ตามตำราโบราณได้กล่าวเอาไว้อีกว่า เป็นคนที่มีบุญเก่าเหล่าเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะดลบันดาลประทานพร ทำให้ชีวิตพบกับความร่ำรวย หากใครที่ฟังจนจบแล้ว รู้สึกดีมีกำลังใจ ก็จงแชร์คลิปนี้ออกไป ให้คนที่มีลายมือกากบาททุกท่าน ได้รับชมรับฟังด้วย เพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล ทำให้ชีวิตของท่าน พบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต